สวัสดีครับพบผมตั้มจากช่อง 3 naTTT นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับกองทุนอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะนำกองทุนที่เกี่ยวกับหุ้นที่ไปลงทุนในทั่วโลกนะครับว่า พอถึงสิ้นปีนี้กองทุนที่ มีผลงานดี 3 กองทุนเนี่ย จะมานำมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ทั้ง 3 กองทุนเนี้ยไปลงทุนในบริษัทไหนบ้าง แล้วก็ ถ้าเราจะซื้อ เริ่มต้นเงินที่เท่าไหร่ ครั้งแรกเท่าไหร่ ครั้งต่อไปเท่าไหร่ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าฟรีค่าธรรมเนียมประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ ผมจะนำข้อมูลมาฝากกันครับผม เริ่มแรกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ใช้เว็บไซต์นี้ครับ เว็บไซต์ที่เป็นตัวของที่ชื่อว่า Morningstar นะครับ เป็นเว็บของฝรั่ง ผมมองว่าเว็บนี้เวลาเขาจัดอันดับข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย ข้อมูลเขาโอเคดีแล้วก็ ไม่เอียงเอียง ผมชอบทีเดียว แล้วก็ผมก็ใส่เงื่อนไขในตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของ global equity ที่หมายถึงหุ้น แล้วก็กองทุนนี้จะไม่จ่ายปันผลนะครับ ผมเลือกไม่จ่ายปันผล เพราะว่าผมมองว่าการที่ไม่จ่ายปันผลเนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยว่า 3 ตัวเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ กองทุนแรกที่ติดอันดับภายใน 1 ปีนะครับ ผลงานเขาดีตั้ง 87%เลยนะ ก็คือกองทุนวันนะครับ Intermediate Global Growth ชนิด ไม่ปันผลสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นกองทุนเปิด Phillip Wealth Innovation นะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดมานะครับ เห็นว่าแววเขาก็ส่งเมลมา ผมก็ อ่านดูแต่ก็ยังไม่กล้าลงทุน เพราะว่าอยากดูผลงานเขาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ เป็นกองทุนเปิด K Positive Sense หุ้นทุน A ชนิด สะสมทรัพย์นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 75% นะครับ ผมมองว่าไอ้ 3 กองทุนเนี่ย ผลตอบแทน 1 ปีดีทีเดียวนะ ดีทีเดียว แต่ว่าเราต้องมาดูว่าสอดไส้ของกองทุนพวกนี้ เขาไปลงทุนเกี่ยวอะไร แล้วก็ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวมาเราดูกองทุนแรกเลยครับ กองทุนแรกนะครับ ในตัวของ ตัวนี้นะครับ 3 อันดับแรกนะครับ กองทุนแรกก็คือกองทุนของ กองทุนเปิดวัน Intermediate Global Growth นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ตามไปดูโดยเอาข้อมูลมาจากตัว Wealth Magic นะครับ ตัวนี้ เขาลงทุนในกองทุนที่ชื่อว่า Beris Gayford นะครับ มันอ่านยังไงใช่ปะผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน มันก็จะอ่านอย่างนี้ครับ
Baillie Gifford.
เนี่ยครับ
Baillie Gifford.
ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ Baillie Gifford นะครับ Long Term Global Growth Fund นะครับ ก็ตามไปดูว่าไอ้กองทุนนี้ มันลงทุนอะไรมั่งนะครับ ก็ 10 อันดับที่เขาไปลงทุนนะ ก็จะเป็นบริษัทที่เรารู้สึกว่าเราจะคุ้นหูอย่างเช่น Tesla Amazon Alibaba Tencent ก็จะมีอเมริกา มีจีน แล้วก็ตัวนี้ ผม ไม่กล้าอ่านมันเป็นภาษาจีน แต่ว่ารู้แล้วแค่บริษัทเนี้ย เป็นบริษัทที่ส่งเดลิเวอรี่ส่งอาหารแบบอันดับหนึ่งของจีนนะ บริษัทสตาร์ทอัพ รู้สึกจะคล้ายๆกับ foodpanda หรือ Grab เนี่ย แล้วก็จะมีลงทุนใน Facebook แล้วก็ Netflix ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าโอเค ต่อมานะครับ อันดับ 2 นะ อันดับ 2 เป็นกองทุนเปิด Phillip นะครับ World Innovative นะครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือว่ากองทุนนี้ เขาจะไปลงทุนใน หน่วยลงทุนที่เป็นตัวของ ETF พูดง่ายๆคือว่า ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ลงทุนในไหนมั่ง ตัว ETF ETF ตัวนี้ ETF มันจะแตกต่างกับกองทุนยังไง มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ETF หมายถึงว่า คล้ายๆกับกองทุนก็คือตั้งหน่วยตั้งขึ้นมาบริษัทหนึ่ง ทีนี้คุณก็เอาเงินนี้ไปลงทุนใน ไปถือหุ้นไปซื้อหุ้นแต่ละบริษัท 1 2 3 4 แล้วก็ตัวเองก็มารวมกัน แล้วก็ เอาจดทะเบียนเข้ามาขายในตลาดหลักทรัพย์อีกทีหนึ่งทำตัวเหมือนตัวเองเป็นบริษัทนะครับ ซึ่ง ราคาหุ้นของตัว ETF นี่ก็จะขึ้นลง 1 2 3 4 แล้วแต่นะครับ ซึ่งความพิเศษของกองทุนนี้ก็คือเขาไปลงทุนในตัวของ ETF แบบจะ ทั่วโลกอ่ะ แล้วก็จะเป็นตัวของที่เกี่ยวกับตัว Innovative เป็นหลัก เช่นตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Cyber Security หรือ e-sport บ้างนะครับ 1 2 3 4 พวกนี้ ซึ่ง ผมมองว่ามันจะเป็นการลงทุน 1 2 3 ต่อไปจริง คือเราลงทุนกองทุนนี้ แล้วกองทุนนี้ก็จะไปซื้อใน ETF นี้ แล้ว ETF เนี้ย ก็จะไปซื้อหุ้นถือหุ้นในบริษัทอีกทีนึง แล้วก็เข้ามาขายอีกทีนึง ฟังดูมันดูซับซ้อนนะ แต่ว่าก็ ไม่เข้าใจยากนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปนะครับเป็นกองทุนที่ติดอันดับ 3 นะ ปุ๊บ ผมขอขึ้นจอนี้ก่อน กองทุนอันดับ 3 ก็คือกองทุนเปิด K Positive Sense หุ้นทุน A ชนิดสะสมทรัพย์นะครับ ตัวนี้นะผมเอาข้อมูลมาจากตัวของ Webmagic นะครับ ของกสิกรนะ กองนี้เขาก็จะไปลงทุนในตัวของ Baillie Gifford Positive Change Fund เหมือนกันนะครับ เป็น รู้สึกจะเป็นบลจ.เดียวกันกับที่ติดอันดับแรกนะ ที่ติดอันดับแรกไอตัวของเนี่ย ของกองทุนวัน แต่ความพิเศษของมันก็คือว่า ผมเข้าไปดูในตัวของ holding ที่เขาถือ 10 อันดับเนี่ย ก็จะเป็นบริษัทที่คุ้นหูกัน อย่างเช่น Tesla M3 Moderna Moderna นี่คืออะไร Moderna นี่คือบริษัทที่ทำวัคซีนโควิด -19 นะครับ ซึ่งผมมองว่าไอตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำกำไรเลยว่า สร้างมูลค่าให้กับกองทุนเนี้ย แล้วก็ TSAI ก็คือ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์นะครับ เป็นบริษัททำชิปอันดับ หนึ่งของโลกนะครับ อย่างตัวที่เป็นชิป M1 ของ Apple ตัวใหม่ก็สั่งบริษัทนี้นะ Intel หรือว่า AMD ก็สั่งบริษัทนี้นะครับ ก็ จะลงทุนคล้ายๆกันนะแต่ว่าผมมองว่ามันก็คงแบบกระจายความเสี่ยง 1 2 3 4 ถ้าจะให้พูดถึงว่า ทั้ง 3 กองทุนนี้ กองทุนไหนที่ ผมมองว่าเข้าตานะ ผมมองว่ากองทุนนี้เลยกองทุนวันเนี่ย เพราะว่า ผมมองเป็น long term ระยะยาวอ่ะ เพราะว่าดูจากที่เขาถือบริษัทต่างๆเนี่ย ผมว่า บริษัทเหล่านี้ ปีหน้าน่าจะมีกำไรเยอะพอสมควร แต่ ผมก็ยังเผื่อใจไปชอบ บริษัทนี้นะ อันดับ 3 ชอบเพราะว่าเขามีตัวของโมเดอร์นาเนี่ย ที่เป็นตัวผลิตวัคซีนอยู่ ความชอบผมนะ ความชอบผม ทีนี้ถ้าเราจะลงทุน เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อันดับหนึ่งอย่างตัวของกองทุนวันเนี่ย เราจะใช้เงินเท่าไหร่ ดูในตัวของ World Magic นะครับ เราเริ่มลงทุนได้แค่ 1 บาทนะ 1 บาทก็ซื้อได้แล้ว แต่ว่าตามปกติแล้วคงไม่มีใครซื้อ 1 บาทก็ซื้ออาจจะ 500 1,000นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมในของกองทุนนี้ก็อยู่ที่ 2.8% เอง ไม่เยอะนะ ต่อมานะครับ ผมขอขึ้นตัวนี้ก่อน กองทุนที่ 2 นะ ตัวของฟิลิปนะ ฟิลิปนี้ ดูจากเว็บมิจิกเนี่ย คุณต้องเริ่มต้นที่เงิน 1,000 บาท แล้วก็ครั้งต่อไปก็ 1,000 บาท แต่ผมงงกับตัวเนี้ย ค่าใช้จ่าย ไม่0 บาท แต่ว่ามันจะมีค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมเขาอยู่ที่ 0.07% ถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อย อ่ะ ต่อมากองทุนต่อมานะครับ กองทุนอันดับ 3 กองทุนของ K นะครับ ดูจากเว็บมิสิกนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ลงทุนที่ 500 บาท ไม่แพง ถือว่าไม่แพง 500 บาท ครั้งต่อไปก็ 500 บาท ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1.18% โอเคนะ ไม่เยอะเหมือนกัน ไม่เยอะเหมือนกันเลย ไม่เยอะเหมือนกัน ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ทั้ง 3 กองทุนเนี้ยลงทุนได้หมด เพราะว่ามันไปกระจายทั่วโลก แต่ถ้าคุณมีความจำเป็นว่าอยากจะเลือกกองทุนอะไรที่เน้นๆ ผมมองว่าคุณไปซื้อกองทุนอเมริกาเลยดีกว่า เพราะว่ามันก็คือได้หุ้นอเมริกาเพียวๆหรือถ้าคุณชอบจริงๆ อเมริกาผมแนะนำนะ ไปซื้อหุ้นเทคอเมริกาไปเลยที่ลงทุนใน Facebook Google Microsoft หรือว่า Netflix พวกนี้ผมว่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะเรียกได้ว่าเล่าข่าวมาพอสมควร เล่าข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนโลกมาพอสมควรแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม หรือคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณครับที่สละเวลาติดตามรับชม สวัสดีครับ